เวลาเดินแล้วบ่
เดินแล้ว <laughs> เดินแล้ว เดินแล้ว
มาเด้อครับ จะแต่งตัว
มาเด้อ มาตีข้าวซอยกัน
แต่งตัวครบเซตแล้วก็ได้เวลาสร้างภาพแล้ว
<laughs> ผู้คั่วไก่กับคั่ว อบฟาง ยายสอน มากินอบไก่ยายสอน
อบเสร็จแล้วไหม
ทั้งตากทั้งตี
น้ำเขาเนี่ยเฮ็ดหยัง ฮะ ถ้าเป็นสมัยเป็นบ่าวนี่มันแตกแล้วตั้งนั่นเนี่ย
<laughs>
บ่ต้องวน
เดี๋ยว ผู้คั่วไก่กับคั่ว ไปเบิ่งคั่วไก่กันบัดนี้ แผนกคั่วไก่ <laughs> แผนกคั่วไก่
แต่งตัวบักอย่างงามมานั่งคั่วไก่
แผนกคั่วไก่อบไก่
ไก่อบฟาง
ไก่อบฟาง แผนกคั่วไก่
เมนูมื้อนี้ไก่อบฟางเด้อค่ะ เบิ่งตั้งแต่แม่ครัวโลดนะ แต่แม่ครัวกับผู้งาม
<laughs>
ไก่ออกมาดำปื้อ นั่งยิ้มบัด
มีเด็กสเปอร์มาสองคน ขุดแมคโคร ไผหันหลังใส่กัน ขุดแมคโคร เติร์ดเติร์ด สีวะ หันมาเร็ว หันมา หันมา ทั้งตาก ทั้งตากข้าว ตากข้าว ข้าวถืกฝนริน <laughs> เอาโดนส่ำใดล่ะหำ
3 นาทีพอ
3 นาทีบ่
พอปะ ปิดแล้วก็ถ่ายใหม่นะ
ปิดแล้วก็ถ่ายใหม่ เอา มันเป็นจังซี่ มันได้อยู่แม่นบ่นี่
ยังเดินอยู่เลย